เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยสภาพดีราคาไม่แพงด้วย Nissan March ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ยังสวยเลย ขายเพียง หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เล่มเอกสารครบนะครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ในราคา หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ คุ้มๆ ราคามอไซค์ขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย รถยังสวยปียังใหม่ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ชัยนาท เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ภายในยังสวยครับ เบาะผ้าไม่ขาด แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ กระจกไฟฟ้า เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะ เป็นเกียร์ธรรมดา เบาะหลังนี่พับได้ครับ หน้าต่างมือหมุนนะครับ คู่หลังคู่หน้าเป็นไฟฟ้า สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ